เรียนอาชีวะอย่างมีคุณภาพ มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ที่จัดการศึกษาทางด้านวิชาชีพ เพื่อให้นักศึกษามีคุณลักษณะตามปรัชญาของวิทยาลัย คือ ทักษะดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำวิชา พัฒนาสังคม วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย เปิดรับสมัครนักศึกษาเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช โดยรับสมัครจากผู้สำเร็จการศึกษาในระดับม สาม หรือเทียบเท่า และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส โดยรับสมัครจากผู้สำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือ ม หก หรือเทียบเท่า มีหลายสาขาวิชาให้เลือกเรียน เช่น ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างยนต์ ช่างกลโรงงาน ช่างเชื่อมโลหะ การบัญชี คอมพิวเตอร์ธุรกิจ อาหารและโภชนาการ หลักฐานการสมัครเรียน หนึ่ง ใบแสดงวุฒิการศึกษา หรือใบรับรองการศึกษา สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม รูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วถ่ายไม่เกินหกเดือนจำนวนสองรูป สี่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน มีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำแน่นอน วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้ายมีครูและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละสาขาวิชา มีอุปกรณ์การเรียนที่ครบครันและทันสมัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพตามความสามารถ เรียนฟรี มีค่าอุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน และชุดนักศึกษาฟรี มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ และวิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย เปิดรับสมัครนักศึกษาที่จะเข้าร่วมโครงการ อาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรี มีอาชีพ โดยค่าเล่าเรียนฟรี ที่พักฟรี อาหารสามมื้อต่อวันฟรี ชุดนักเรียนฟรี ค่าอุปกรณ์การเรียนฟรี หนังสือเรียนฟรี และมีรายได้ระหว่างเรียน รับสมัครเรียนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สนใจสมัครเรียนได้ด้วยตนเองที่วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานทะเบียนวิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม อาชีวะสร้างคน คนสร้างชาติ ผู้เรียนอาชีวะคือผู้ทรงคุณค่าของสังคม จบแล้วมีงานทำ ต้องเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพด่านซ้าย